กับ PC AUTO TECH THAILAND นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับการใช้งานโปรแกรมนะครับ TeamViewer ของเครื่อง test หัวฉีดนะครับ ตัวนี้ผมเครื่อง test หัวฉีดผมเพิ่งส่งไปที่จังหวัดสระแก้วนะตัวนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับนี่ตอนนี้ผมจะ control เครื่อง test หัวฉีดนะครับที่เชียงใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ผมให้ลูกค้าส่งโปรแกรมรหัส TeamViewer มาเรียบร้อยละเสร็จเรียบร้อยละ ตอนนี้เป็นหน้าจอของเครื่อง test หัวฉีดของลูกค้านะครับ ตอนนี้เรียบร้อยละ แล้วนี่ก็เป็นหน้าจอของผมเอง โอเค ต่อมานะครับ ตอนนี้ผม control เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสอบถามมาว่านะครับ อยากจะเพิ่มเบอร์หัวฉีดเพิ่มนะครับ วิธี add หัวฉีด add ข้อมูลใหม่เพิ่มนะครับ ต้องทำยังไงนะ ผมก็จะทำสอนผ่านวิธีนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาเนี่ยครับ ที่ CI Injector นะครับผมตัวนี้ โอเคแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้มาแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ลูกค้าหัวฉีดลูกค้าเป็นเมื่อกี้ผมสอบถามมาว่าเป็นหัวฉีดนาวาร่านะเป็น Denso นะครับ แล้วก็เข้ามาที่โหมด Denso ก่อน Denso ปุ๊บ แล้วก็ค้นหาเบอร์ที่ เบอร์ standard มันก่อนเนาะ standard เมื่อกี้ลูกค้าบอกว่าเบอร์เป็นเบอร์1166เราก็ค้นหา1166ตอนนี้มันเป็น09อยู่เราก็ต้องเลื่อนลงมาให้เป็น11ก่อน ตอนนี้นะครับ ครับตอนนี้เราค้นหาเจอแล้วนะครับ ผมเป็นหัวฉีดนาวาร่านะครับ เป็นเบอร์ขึ้นต้นด้วย16600นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มนะครับ ให้ลูกค้าแล้วเสร็จเรียบร้อยเป็นปลายหัวฉีด947นะครับ ผมทำการเพิ่มตัวนี้ละ แต่ตอนนี้ลูกค้าอยากให้ผมสอนนะครับ สอนวิธีนะครับ ผมก็จะ สอนวิธีให้อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ตอนนี้เราก็กดตัวนี้ก่อนปุ๊บกดให้มี cursor อยู่ตรงนี้ก่อน แล้วจะมีคำว่าเนี่ยครับด้านล่างเนี่ย F3 add นะครับ add หมายคำว่าเพิ่มนะครับ แล้วก็ add เข้าไปเนี่ยกดตัวคำว่า add ก่อน เราคลิก เข้าไป แล้วเราก็ใส่ part number ของหัวฉีดเข้าไปนะครับ ที่เราต้องการนะครับ part number เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อน16600อะไร00ขีด EB70A แค่นี้เราใส่หัวฉีดอย่างเงี้ยครับ ได้ประมาณนี้แล้วก็ confirm นะครับปึ๊บ ได้มาแล้ว นะครับ ต่อมาเขาจะให้เราใส่ข้อมูลนะครับ ใส่ข้อมูลเนี่ย ใส่ pressure เท่าไหร่นะครับ ใส่แรงดันเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ให้เรา test หัวฉีดก่อนดีกว่า test เสร็จเรียบร้อยเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ปุ๊บ เราต้องหาหัวฉีดดีๆนะครับ ต้องดีๆเท่านั้นนะ ที่เราจะเก็บข้อมูลนะครับ ถ้าหัวฉีดไม่ดีแล้วข้อมูลของเราก็จะเพี้ยนไปเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาแก้ไขตรงนี้ ตรง VE VL นะครับให้เราแก้ไขได้กดเข้าไปเนี่ยครับเราต้องถ่ายรูปอันที่เรา test ก่อนเรียบร้อยละเราก็มาเข้ามาแก้ไขตรงนี้ Injector Standard Cavity นะครับคือค่า Standard ที่เรา test ได้นะครับประมาณนี้นะครับมาแก้ไขตรงนี้ก็พอละ Injector Standard Cavity นะครับให้เรา double click ตัวนี้ double click ปุ๊บ เราก็ตอนที่เราถ่ายรูปไปได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วก็มาแก้ไขเสร็จแล้วก็มากด F6 นะครับ F6 คือ save นะครับ save อ่ะ F6 save เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ save กด save ไปเลยต่อมาเราขั้นตอน VE ก่อนเนาะแล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็น LL TL นะครับผมไล่ขึ้นไป ตอนนี้ผมสมมุติให้นะครับตอนนี้ค่ามาตรฐานเขาก็ใส่มา 2.5 นะ pressure อยู่ที่ 25 MPa อย่างเงี้ย ต่อมาแล้วก็กด save ตลอดเลยกด save ปุ๊บTL เท่าไหร่TL ก็เปลี่ยน pressure เปลี่ยนละ 80 ละตอนนี้ standard 3.2 max การฉีดสูงสุดเท่าไหร่อย่างเงี้ย62 แต่ถ้าเราเปลี่ยนไป 947 อ่ะ มันการฉีดน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับมีประมาณ 75 นะครับประมาณนี้ เราก็ต้องทำการแก้ไขเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ back เราไล่แก้ไขให้หมดเลยต่อจากนั้นเราก็กด save save ตลอดนะครับ save ต่อมาแล้วก็ continue continue ปุ๊บ เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ โอเคก็ได้หน้าตาแบบนี้มาละแล้วเราก็ test หัวฉีดต่อไปเลยนะครับ โอเคตอนนี้เรา ก็เนี่ยครับที่เราเพิ่ม add เพิ่มเบอร์มาก็จะเป็นเนี่ยครับสองตัวที่ผม add เข้าไปละถ้าเรา add เองก็จะเป็นคำว่า user นะครับ user ก็คือสำหรับเราเนี่ยที่เราทำการแก้ไข manufacturer ก็คือหมายมาจากค่าที่มาจากโรงงานนะครับตัวนี้แต่เราทำแก้ไขก็จะเป็น user นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผมการ add ข้อมูลเพิ่มนะครับของ เบอร์หัวฉีดหรือว่า part หัวฉีดแต่ละเบอร์นะครับ PC AUTO TECH THAILAND ต้องขอขอบคุณครับนะสวัสดีครับ อันนี้เรียบร้อยเนาะ ไอ้นี่เรียบร้อยนี่ที่เสื้อเนี่ย เสื้อเอาเก่งก่อน
อันนี้ขอ
เสื้อเราเรียนเท่าไหร่เราเนี่ย
ไม่หรอ
เรียนเท่าไหร่ KFM
KFM 450
450 900 บาทนะผม
451เนาะ
เอาจริงด้วย นี่ช่างเหรอ
ช่างเขียวยาเปา ช่างเขียวยาเปา
ช่างเอียง
ช่างเขียวยาเปา
ช่างเขียว ยาเปา
พี่จอยอันไหนตก
ต้องผมมาใส่เอามา ไม่ใส่ยังไง ใส่พออ่ะ
เอ้า
ไอ้ชุดละโอ้ยคลิกเร็วนะ เร็วมากมันต้องเร็วลั่นลิ้นนะ ที่นั่นคลิกมันเร็วมาก
ไฟ